สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกลับมา review รหัส ศูนย์หนึ่งแปดสามหก นะคะ กระเป๋าตัวนี้นะคะ เหมาะกับวันเที่ยวสบายๆนะคะ ในการที่ของไม่ต้องเยอะ มีแค่พวกกระเป๋าตังค์มือถือของเครื่องสำอางนิดหน่อยนะคะ เรามาดูกันค่ะ เริ่มจากตัวหนังกระเป๋านะคะ ตัวหนังตัวนี้นะตัวหนังจะเป็นลายเม็ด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 นะคะ พื้นผิวของตัวหนังกระเป๋าจริงๆอะค่ะ มันจะดู เงาเงามันมันเลื่อมๆนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ ต้องบอกก่อนนะคะ ก่อนอื่น พอดีว่าแสงที่เห็นในวิดีโออาจจะไม่ค่อยเหมือนจริง เพราะว่าเราถ่ายในร่มแล้วก็แสงกำลังแสงแดดกำลังโพเพยามเย็นนะคะ ถ้าอยากดูสีของจริงที่เราถ่ายขึ้นเว็บนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่หน้าเพจ มาต่อกันค่ะ ส่วนเนื้อกระเป๋านะคะ จะมีการเล่นลวดลาย โดยการเอาตัวหนังกระเป๋าเนี่ยค่ะ มาเย็บแล้วตัดเดินเส้นทั้งหน้าทั้งหลัง ทำให้กระเป๋าดูเก๋ไก๋และก็ไม่เรียบนะคะ ฐานกระเป๋าก็มีความกว้างและความยาวในระดับที่ใส่ของเหมาะกับวันไปเที่ยวได้เลยค่ะ ส่วนด้านปากกระเป๋านะคะ จะเป็นลักษณะแป๊กอย่างนี้ค่ะ กระเป๋าอย่างนี้ค่ะ ด้านข้าง มันก็จะขึ้นมาตีคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ ด้านในกระเป๋าก็เหมือนเดิมเหมือนทรง Redberry อื่นๆนะคะ ที่มีสามช่อง มีช่องซิปกลาง แล้วก็มีซิปซ่อนพร้อมด้วยช่องใส่ของเบตเตอร์เลต ทรงนี้นะคะจะมากับพร้อมกับสายยาวอย่างนี้นะคะ สายยาวแบบใหม่อย่างที่บอกค่ะ สามารถถอดเอาเส้นกลางออกแล้วเอาเส้นที่หนึ่งกับสามนะคะ มาต่อกลายเป็นสายสายยาวระดับ ระดับสายยาวคล้องบ่าระดับเอวได้เลยค่ะ ค่ะ กระเป๋าล็อตนี้นะคะ ก็มีสีค่อนข้างที่ถูกใจแม่ค้านะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นสีชมพูอมส้ม ดูไม่หวานแล้วก็ดูไม่เปรี้ยวจนเกินไปค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ กระเป๋าสไตล์ที่จะไปเที่ยววันหยุดเดินเล่นชิลๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ รหัสสินค้า ศูนย์หนึ่งแปดสามหก ค่ะ ขอบคุณค่ะ